สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ พี่น้อง เอฟ ซี ทางช่อง เมื่อนี้แม่ครัวได้เดินทางลงมาที่สำนักสงฆ์ปู่สี่สิบนำรายชื่อลงมาเปิดดวงให้พี่น้อง เอฟ ซี ค่ะพี่น้อง เพราะว่าวันนี้เป็นวันพระ พรุ่งนี้เป็นวันโชคดีหรือว่าเป็นวันหวยออกเนาะค่ะพี่น้องเนาะ อ่ะเมื่อนี้ได้นำรายชื่อเอาสำหรับผู้เปิดดวงเด้อพี่น้องเด้อ รออธิษฐานจิตอืมอยากได้สิ่งใดอยากสมหวังแนวใด อยากทำงานหรือว่าอยากเข้างานหรือว่าอยากมีโชคลาภทางลาภลอย <laughs> อธิษฐานจิตเอาเด้อค่ะพี่น้องเด้อ อ่าสำหรับอ่าผู้ฝากเปิดดวงนะแม่ครัวงวดที่ผ่านมาแม่ครัวบ่ได้มาเด้อพี่น้องเด้อเพราะว่าติดภารกิจหลายอย่างหลายแนวบ่ได้มาเอากะสินำรายชื่อลงมาเปิดมือนี้อ่ะสำหรับผู้ฝากเปิดดวงนะแม่ครัว ร่วมกันเด้อพี่น้องเด้อร่วมกันอ่าเปิดพร้อมๆกันมือนี้พร้อมสิมาตั้งตัวเลขแนวทางของปูเนาะค่ะพี่น้องเนาะงวดที่ผ่านมาได้ยินข่าวว่าปูสื่อเจ็ดแปดล่างไปออกบนได้ยินว่าจังสี่เด้ <laughs> สายาให้ล่างออกบนให้บนออกล่าง เอาสำหรับผู้ได้เบิ่งคลิปปูสี่ศูนย์ประจำกะสิบางคนนี่สิซื้อบนซื้อล่างไปพร้อมแล้วดิหันตัวเลขแนวทางของปูสี่ศูนย์เนาะค่ะพี่น้องเนาะเอารอถ้าไปเปิดดวงพร้อมๆกันเด้อค่ะพี่น้องเด้อเอาเดี๋ยวไล่ซื้อแม่ครัวสิให้เบิ่งอีกครั้งหนึ่งตอนที่จะเปิดดวงสิเบิ่งไล่ซื้อเจ้าของกะ รอเบิ่งเด้อค่ะสำหรับผู้ฝากเปิดดวงกะ รออธิษฐานจิตอยากได้สิ่งใดเนาะค่ะพี่น้องเนาะเอาค่ะพี่น้องหลังจากปูสันเข่าแล้วเนาะค่ะพี่น้องเนาะแม่ครัวกับสิพา เอฟ ซี เปิดดวงเด้อบัดพี่น้องเด้อนี่ซื้อฝากเปิดดวงเอ๊ะเดี๋ยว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 เอาค่ะพี่น้อง ไปเบิ่งอ่าไล่ว่าพี่เพิ่นว่าเพิ่นสิโอนเข้ามาเปิดดวง เลยบ่ทันเห็นก็เลยบ่ทันได้เนาะสิแม่นงวดหน้าพุ่นละเด้อพี่น้องผู้ใดฝากอ่าบ่ทันเด้อสำหรับเปิดดวงอ่ะแม่ครัวกับสิภาพพี่น้อง เอฟ ซี เปิดดวง แล้วก็รออธิษฐานจิตเอาเด้อผู้ใดเปิดดวงนำแม่ครัวมื้อนี้กราบนมัสการค่ะปู่
พร
อ่ะอธิษฐานจิตไปพร้อมๆกันหรือว่าไปพร้อมๆกันเด้อค่ะพี่น้อง อิมินาสกาเลนะทางพุทธังอภิปูสยามาอิมินาสกาเลนะทางธัมมังอภิปูสยามาอิมินาสกาเลนะทางสังฆังอภิปูสยามาอาระหังเอาลืม
เอา
เอานี่ไปก่อน
ไว้สักก่อน
เดี๋ยว
อรหัง
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวตาธัมโม ธัมมังนามัสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ มะยังพันเต วิสุงวิสุงรักขณทายะ ติสาลเนนะสหะ ปัญจศีลานิยาจามะ ตุติยัมปิมายังพันเต วิสุงวิสุงรักขณทายะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปานาปิปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌปมาทัฏฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌะปมาทัฏฐานา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจสิกขาปทานิสีเดนะสุขติยันติ
สาธุ
สีเดนะโภคสัมปทา
สาธุ
สีเดนะนิพุติยันติตัสมาธิรังวิโสทะเย
สาธุ
ต่อไปขอกล่าวคำขอคำมาปรัตนาไตรบิดามารดาแผ่เมตตาเจ้าของแผ่เมตตาสรรพสัตว์ทั้งหลาย มาตามพุทธรูเป
พุทธรูเป
ธัมมรูเป
ธัมมรูเป
สังฆรูเป
สังฆรูเป
ปมาเทนะ
ปมาเทนะ
ทวารัตเยนะกตัง
ทวารัตเยนะกตัง
สัพพังอปราทัง
สัพพังอปราทัง
ขมตุโนพันเต
ขมตุโนพันเต
มาตาปิตุเร
มาตาปิตุเร
ปมาเทนะ
ปมาเทนะ
ทวารัตเยนะกตัง
ทวารัตเยนะกตัง
สัพพังอปราทัง
สัพพังอปราทัง
ขมตุโนพันเต
ขมตุโนพันเต
อาจาริเยปมาเทนะ
อาจาริเยปมาเทนะ
ทวารัตเยนะกตัง
ทวารัตเยนะกตัง
สัพพังอปราทัง
สัพพังอปราทัง
ขมตุโนพันเต
ขมตุโนพันเต
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ผิดไปด้วยกายก็ดี
ผิดไปด้วยกายก็ดี
ด้วยวาจาก็ดี
ด้วยวาจาก็ดี
ด้วยใจก็ดี
ด้วยใจก็ดี
เจตนาก็ดี
เจตนาก็ดี
ไม่เจตนาก็ดี
ไม่เจตนาก็ดี
ต่อหน้าก็ดี
ต่อหน้าก็ดี
ลับหลังก็ดี
ลับหลังก็ดี
ขออโหสิกรรม
ขออโหสิกรรม
ให้แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ให้แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
สิ้นการบัดนี้เป็นต้นไป
สิ้นการบัดนี้เป็นต้นไป
อุกาสา
โอกาสะ
วันทามิพันเต
วันทานิพันเต
สัพพัง
สัพพัง
อปาราทัง
อปราทัง
ขมคะเมพันเต
ขมะคะเมพันเต
มายากตัง
มายากตัง
ปุญญัง
บุญญัง
สามินา
สามินา
อนุโมทิตพัง
อนุโมทิตพัง
สามินากตัง
สามินากตัง
ปุญญังไมหัง
บุญญังไมหัง
คาตพัง
คาตพัง
สาธุ
สาธุ
อะหังสุขิโตโหมิ
อะหังสุขิโตโหมิ
นิทุโขโหมิ
นิทุโขโหมิ
อเวโรโหมิ
อเวโรโหมิ
อัปยาปโชโหมิ
อัพยาปโชโหมิ
สุขีอัตตานัง
สุขีอัตตนัง
ปาริหารามิ
ปริหารามิ
สัพเพสัตตา
สัพเพสัตตา
สัตว์ทั้งหลาย
สัตว์ทั้งหลาย
ที่เป็นเพื่อนทุกข์
ที่เป็นเพื่อนทุกข์
เกิดแก่เจ็บตาย
เกิดแก่เจ็บตาย
ด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น
ด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น
อเวราโหนตุ
อาเวราโหนตุ
จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด
จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด
อย่าได้มีเวรแก่กันและกันเลย
อย่าได้มีเวรแก่กันและกันเลย
อัพยาปชาโหนตุ
อัพยาปชาโหนตุ
จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด
จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด
อย่าได้พยาบาทเบียดเบียนซึ่งกันและกันเลย
อย่าได้พยาบาทเบียดเบียนซึ่งกันและกันเลย
อานีคาโหนตุ
อาเนคาโหนตุ
จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด
จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด
อย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลย
อย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลย
สุขีอัตตานังปริหารันตุ
สุขีอัตตนังปริหารันตุ
จงมีความสุขกายสุขใจ
จงมีความสุขกายสุขใจ
รักษาตนให้พ้นจากทุกภัย
รักษาตนให้พ้นจากทุกภัย
ทั้งสิ้นเถิด
ทั้งสิ้นเถิด
สัพเพกามเวจาตุเปกิติสิกสาธุทั้งหลายร่วมกันประกอบพิธีเพื่อเปิดประตูโชคลาภสู่ความมั่งคั่งสู่ความผลิตในการต่อไปโดยที่บอกชื่อนามสกุล
บอกชื่อนามสกุลเจ้าของเด้อ เอฟ ซี
มาตาม
ว่าตาม
เกิด
พุทธังบังเกิด
เปิดโลกทะอรหัง
เปิดโลกทะอรหัง
ธัมมังบังเกิด
ธัมมังบังเกิด
เปิดโลกทะอรหัง
เปิดโลกทะอรหัง
สังฆังบังเกิด
สังฆังบังเกิด
เปิดโลกทะอรหัง
เปิดโลกทะอรหัง
อหังกิงนะโข
อหังกิงนะโข
มยาปิโว
มยาปิโว
เอหิเอธา
เอหิเอธา
มนุสสา
มนุสสา
อิทิปุริโส
อิทธิปุริโส
ราชาโน
ราชาโน
พมปริสันตัง
พมมาปริสันตัง
ปิยกัตถยัง
ปิยขัตตยัง
อาจาริโย
อาจาริโย
ปริสัทธา
ปริสัทธา
ปิยังมะมะ
ปิยังมะมะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะวิทู อนุตตมปริสตมะสาตติสัตตตวมโนสนังปุตโตปุตโตวตินัตติเมสัตนังอัญญังปุตโตเมสัตนังวรังเตนะสาจวัจเจนะโสติติอุตุสปทากเยนะวจาจิตเจตสวะปุตตะปะมาตปะตัมบะยยังปุญญเจตังโลกัสสติตติเมสัตติอัญญัง สพเพติโรคาสพเพติพยาสพเพติอันตรายาสพเพติอุปตวาสพเพติตุนิมิตาสพเพติอภมะธรรมวินาจันตุ อจีวัตกุตมวัตอธิษฐานจิตเอาเลยสิ่งใด
อธิษฐานจิตเอาเด้อพี่น้อง เอฟ ซี อยากได้สิ่งใด ปรารถนาเอาอธิอธิษฐานจิตเอาค่ะ
มะอาคุณยะมะมาปะปะปะมาปะวิติโตสุปฏิพุทโธ
ยาทัง
ปฏินะโมพุทธายะพุทธตังพุทธะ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 ตังพุทธะตังพุทธะพุทธะสัมมาปะปะพุทธะพุทธะ
สา ธุ
สัมปติจามปิเตเตปปะอะนะโมตยะพุทธะตังอวมังคาราชยะจัมมนุปัสสะกุณสัพพะปะปะโกโตตุตังอาคันตังพุทธะปะเวทเวทสเวตยะปิติมิตังอวมังคาราชโย จัมมนุปัสสะกุณสัพพะปะปะโกโตสุตินะปะตังตมะตุปะเวทเวทสเวตยะปิติมิตังอวมังคาราชยะจัมมนุปัสสะกุณสัพพะปะปะโกโตสุตินะปะตัง สัมปันโนปะเปตเวทสเวตชยสุติตังมะหังสระปะปะโนสะกุณเตติอายุจวนะจโกชีวติอนันตระตังตุกัจจันตุเทวตกัตตะสเปพุทธปะระปะอปเจกันนันยังปนัง อระหันตนันจเตเจนะระสงปันดามิสปะสุ
สาธุ สมมุ่งมั่นปรารถนาเด้อพี่น้อง เอฟ ซี อ่ะค่ะหลังจากเปิดดวงแล้ว แม่ครัวกับสิพามาตามตัวเลขแนวทาง ของปู่เนาะค่ะพี่น้องเนาะ ได้ยินข่าวว่าเจ็ดแปด ล่างว่าติปูวังหัน
แม่น
<laughs> เพราะว่างวดที่แล้วแม่ครัวติดภารกิจเลยบ่ได้มา บ่ได้ตามตัวเลข
งวด งวดฟ้าปานนั้นเฮาให้เก้าเจ็ดแปดเนาะมึงงวดก่อนไปหั่นเนาะ
แม่นค่ะปู่
เก้าเจ็ดแปดเก้าเจ็ดสอง
แม่น มาออกงวดเมื่อกี้นี่บัดนี้
แม่นออกน้ำก้น
แม่นบัดนี้ปู่ก็จังใส่ตารางบัดนี้
งวดที่ แม่นอันงวดที่แล้วมันก็หกแปดเจ็ดแปด
ค่ะ
เฮาว่างรับแปดหลักสิบเอ้ยล่างล่างว่างแปดหลักหน่วย
ค่ะปู่ ค่ะปู่
ว่างว่างลักสิบนี่เจ็ด
ค่ะปู่
มันจะเป็นสี่ชุดเป็นสีหน้าเมื่อก่อนนี่นี่ เมื่อมันเน็ตสองตัวนี่
ค่ะปู่ โอ้ย
อันนี้ของงวดก่อนมันจะเป็นสี่คู่
งวดก่อนนั่นล่ะแม่นอยู่ปู่แม่นอยู่
แม่น
ค่ะ
เฮาหกกับหกกับเจ็ดเป็นหลักสิบ
ค่ะปู่
แปดกับสองเป็นหลักหน่วย
ค่ะปู่
งวดก่อนเฮาก็ให้แปดกับสองเป็นหลักหน่วยเลข เลขบนแม่นบ่
ค่ะปู่
เฮาเอา เจ็ดเจ็ดเป็นหลักสิบนะงวดก่อน
แม่นค่ะ
หลัก
บัดมาออกงวดนี้บัดนี้ติ
แม่นเอาน้ำกลน
โอ้ย
อันนี้มันเป็นแล่นแล่นขึ้นบน
ค่ะ
งวดงวดฟ้าไปหันมันกันนั่นอยู่เด็กเด็กลางเนี่ยเนาะ
ค่ะปู่
หน่วยลางมันจะเป็น มันจะเป็นหกกับแปดมันฝากไปคุณเนาะ
ค่ะปู่
หกกับแปด มันเป็นออกหาแปดล่าง
แม่น
มันก็สี่หกบนนั่นสิไหม
แม่นค่ะปู่
มันมักไปบนพร้อม
คันผู้ใดตามตัวเลขแนวทางของปู่ต้องเล่นบนรางเด้อพี่น้องตัวเลขบ่หลายตัวดอกน้อยหน่อย
แม่น
เทียละสี่คู่สูงสุด
นี่ สูตรที่มันแล่นขึ้นบนมันบ่ได้เลยหลุดดอกแต่มันได้สี่คู่คือกัน
ค่ะปู่
หลักสิบหลักหน่วยคือกัน
ค่ะปู่
ได้สี่คู่กันแต่ว่าเฮาเฮาเลยบ่ปล่อยว่ามันแล่นขึ้นบนแล้ว
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่ามันก็มีตรงกันอยู่หกสองแปดสองนี่ล่ะ
ค่ะ
จะเป็นสี่คู่ยังบ่หลุดเด้แต่ว่าเฮา
ยังบ่หลุดปู่
ตอนแรงขึ้นบนเฮาเลยถือว่ามัน
เพราะว่าเฮาให้บนมันออกล่าง
แม่น
เฮาให้ล่างมันออกบน ก็เลยถือว่าผิด
แม่นเลยถือว่าบ่บ่มัน
<laughs> แต่ว่าถ้า เอฟ ซี ผู้ใดเคยตามปู่เขาเจ้าสิเล่นบนล่างนี่ปู่
แต่ว่าก็จะก็ตามอยู่ได้นี่สี่คู่
อ่ะ
นี่ของงวดนี้
ค่ะปู่ ล่าง
ล่างก็จะเป็น
สิบ สิบมาหกกับแปดบ่ปู่
แม่นสิบสองตัวคือเก่า สองตัวมาตัวคือเก่า
หลักหน่วยห้าตัวหนึ่งสองหกแปดเก้า
งวดฟาไปนั้นเฮาก็ให้ หกกับเจ็ดเนาะเฮามาฟันเจ็ดงวดนี้มันหกกับแปด
ค่ะปู่ ค่ะปู่
เพราะท่านได้รู้ดอกหลักสิบมันสองตัวนี่สองตัวมาตัว
หนึ่ง เอ้า ปู่จับใส่หนึ่งสองสามสี่ปู่ถิ่มเก้าแม่นบ่นี่เอาสี่ตัว
ส่วน โมเมนต์ทีมมันสิมันสิมีอยู่ห้าตัว
ค่ะปู่
หลักหลักหน่วยนี่
แม่น
หลักหน่วยมันสิบ่ท่านได้รู้เท่าเอาสูตรเดียวเฮามาส้นหลายสูตรอันนี้สองสูตรมันจะออกทัดตัวส้น
ค่ะปู่
อันนี้มันจะเป็น แบบร้อยกว่างวดไหม ในหาตัวนี้ต้องมาไหม
ค่ะปู่
ร้อยร้อยยี่สิบงวดใช่ไหม
ก็สิว่าถิ่มบ่ปู่บ่ได้จับตัวเก้าลงท้ายจักตัวแหมก็สิว่า
นี่เด้มันก็ตัวเด่นมันก็คือสองกับเก้านี่เด้
โอ้แต่จับคู่คือบ่มีเก้าซั่นปู่
นี่ นี่เด้เห็นไหม เก้ากับสองมาอันนี้ก็สองกับเก้ามันมานี่
แม่นอยู่
นั่นละนั่นละมันจะมีอยู่สี่คู่
ปูปูเด่นสองกับเก้าอยู่แต่ว่าแต่ว่าปู
หลักหน่วยมัน
แม่นแต่ว่าปูจับคู่มาบ่บ่มีเก้าจักตัวอยู่นี่
หลักสิบ มันมีห้องเด่นสอง
อ๋อ
ห้องเด่นสอง
อ๋อ
มันเด่นที่สองเม็ดเดียว
ก็เลยจับไปที่หกสองกับแปดสอง
แมน
อ๋อค่ะ
นี่มันเด่นที่สองนี่
ค่ะปู
ตัวนี้มันจะเป็นตัวร่องนี่แปดหนึ่งแปดหนึ่งแปดหกนี่
ค่ะ ค่ะปู
แปด แปดหนึ่งแปดหนึ่งแปดหกมาสองเขาเด่นสองตัวนี่นะเห็นไหม
ค่ะปู
อ๋อสองตัวเป็นหลัก
ค่ะ
สองตัวนี้ต้องมาหลักสิบนะ
ค่ะ
มันกลับได้หกแปดแปดหกก็คือมันเล่นมันก็สี่คู่น่ะ
ค่ะปูค่ะ เอาพี่น้อง
เขากลับให้เรียบร้อยอันนี้ล่างตรงๆไม่ต้องกลับ
ล่างตรงบ่ต้องกลับ ถ้าผู้ใดมักเก้าก็จับใส่เก้าได้เด้อพี่น้องเด้อ
แมน แมนชุดเต็ม
แปดเก้าหกเก้า
ชุดเต็มมันจะมีอยู่สิบคู่นี่เห็นไหมสิบคู่สิบชุดตรง
ค่ะปู จับเอาเองเลย
แมนจับเอาเอง
สิบชุดตรง
อืมมันมันมันจังมั่นใจผู้ใดบ่มักตัวเขาเน้นให้กะพิจารณาเอา
ค่ะปู เอาสรุปแล้วเดี๋ยวแม่ครัวจะอ่านให้ฟังเด้อสิบชุดเต็มเด้อหกหนึ่งหกสองหกหกหกแปดหกเก้า แปดหนึ่งแปดสองแปดหกแปดแปดแปดเก้านี่คือชุดเต็มอ่ะพี่น้องจับเด้อค่ะพี่น้องเด้อสำหรับ ลางของปู่สี่ศูนย์เนาะค่ะพี่น้องเนาะ
เอากันเน้นที่หกสอง
ค่ะเน้นไปที่หกสองคู่เดียวแคนๆพี่น้อง
อันนี้เป็นเลข บน อันนี้
ชุดบน
ชุดบน
วิ่งสี่ตัวเดียว
สี่ตัวเดียว
ป้าดคือมั่นใจค่ะแต่ปูฝันอยู่บอกคือมั่นใจสี่
งวดก่อนเท่ากับ มันมีเจ็ดเนี่ยเจ็ดตัวเดียวได้งวดก่อน
ค่ะ ค่ะปู แม่ครัวบ่ได้มาตามได้งวดที่แล้ว
เจ็ดตัวเดียวเขาให้เลยจับ
ค่ะ
เลยจับศูนย์เจ็ดสองเจ็ดเลย
อ๋อมันเลยเจ็ดแปด
แม่นว่าเจ็ดแปด งวดงวดที่แล้วเขาเองเลขล่างนี่หกกับเจ็ดเน้นที่เจ็ดมันเน้นเจ็ดบนเจ็ดล่างนะ
<laughs> ครับ ค่ะปู รอบที่แล้ว
แม่น
อ
เน้นที่เจ็ดบนเจ็ดล่าง
ืม เอา
งวดนี้ เขาเน้นที่สี่
ค่ะปู
งวดก่อนเนี่ยเจ็ดมันมาได้ทั้งสิบทั้งหน่วยเห็นว่า
ค่ะปู
มานี่งวดนี้สี่มันมาหน่วยอย่างเดียว
ค่ะปู
เพราะว่าหลักสิบบ่มีนี่หลักสิบหลักสิบบ่มีบ่มีสี่นี่
โอ
นี่หลัก้สิบมันแบบร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนี่
สี่ สี่อยู่ที่หน่วย
ต้องมา แมน
หลักสิบสองสามศูนย์แปด
แมน
ค่ะปู
มันบ่มีในหลักสิบมันบ่ส้นหลักสิบงวดก่อนมันยังส้นอยู่เจ็ด
ตามสูตรเนาะปูเนาะ
แมนตามสูตร
ค่ะ
มานี่ห้องไปเทียบใส่หลักสิบหลักหน่วยมันมีแต่ในหลักหน่วยสี่
ค่ะปู
ปกติมันจะมีสี่กับเจ็ด แบบแบบร้อยยี่สิบงวดขึ้น
ค่ะปู
สองตัวต้องมาหนึ่งตัวนะ
ค่ะปู
นี่แหละ งวดก่อน
ค่ะ
มันมันก็ส้นกันมันเจ็ดมันเจ็ดกับสองนะแต่ว่าเขามาฟัดเจ็ดนะ
ค่ะปู ค่ะ
หั่นละเขาเลยจับสองเจ็ดพร้อม
เอา
งวดนี้สี่เขาวางไว้หลักหน่วยนี่ก็
สี่หลักหน่วยตัวเดียวเด้อค่ะพี่น้อง เอฟ ซี ทางช่อง
เป็นแนวทาง
ค่ะเป็นแนวทางปูบอกว่าให้เป็นแนวทาง อ่าผู้ใดเคยตามแฟนคลับปู่เด้อต้องรู้ว่าบนเป็นบนล่างเป็นล่าง หรือว่าบนล่างเด้อพี่น้องเด้อเพียเพียบ่เสียโอกาส เพราะว่าตัวเลขแนวทางบ่หลายตัว ปู่เน้นให้นี่คือสี่บนหลักหน่วยตัวเดียว จับคู่มีสองสี่ สามสี่ ศูนย์สี่ และแปดสี่ วงกลมไปที่สองสี่กับแปดสี่เด้อพี่น้องเด้อบนเด้อ ส่วนล่างหลักสิบหกกับแปดหลักหน่วยหนึ่งสองหกแปดเก้าจับคู่มีหกสองแปดสองแปดหกแปดหนึ่งหกแปดอ่าวงกลม
กลับให้ซื้อมันมีสี่คู่
กลับไว้ค่ะพี่น้อง วงกลมไปที่หกสองเม็ดเดียวเอาสำหรับผู้ทุนหน่อยตามตัววงกลมสำหรับผู้พ่อไปพ่อมาตัวเลขหน่อยๆคู่พี่น้องบนสี่คู่ล่างหาคู่จัดไปอ่ะขอบบุญขอบคุณค่ะปู่
โอ้เฮงๆปังๆ
กราบนมัสการค่ะ เอาให้สุกๆมันๆสุขูสุขคนเด้อค่ะพี่น้อง เอาแคปหน้าจอกันไว้พิจารณากันเบิงสำหรับตัวเลขแนวทาง ปู่ สี่สิบ พอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ